สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัย จำเริญทรัพย์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดพญาทดสุชลิตวิทยา วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลงาน นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก To Happy Math Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหารที่มีตัวหารสองหลัก ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดพญาทดสุชลิตวิทยา ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอในวันนี้นะคะ ในยุคดิจิทัล คณิตศาสตร์ไม่ใช่แค่การคิดเลข แต่คือทักษะพื้นฐานที่สำคัญในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะการหารที่มีตัวหารสองหลัก ซึ่งต้องอาศัยการคิด วิเคราะห์ หลายขั้นตอน เดิมทีจะเป็นการสอนแบบบรรยายซ้ำๆ ซึ่งอาจจะไม่ดึงดูดนักเรียนเท่าที่ควร ดิฉันจึงได้พัฒนา ทู เอช Happy Math Model ที่ผสมผสานแนวคิด Active Learning ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ลงมือปฏิบัติ และแก้ปัญหาจริง โดยดิฉันเชื่อว่านวัตกรรมนี้จะทำให้วิชาคณิตศาสตร์มีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น เข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
จุดประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรม เพื่อการเรียนการสอน เรื่องการหารที่มีตัวหารสองหลัก ให้เข้าใจง่ายขึ้น สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน สาม เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ และการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ซึ่งเป้าหมาย นักเรียนอย่างน้อย ร้อยแปดสิบ ผ่านเกณฑ์คะแนน เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไป และนักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทู เอช Happy Math Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การหารที่มีตัวหารสองหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดพญาทด สุชลิตวิทยา ได้ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้วงจรการบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผสานเข้ากับแนวคิดของ Active Learning และการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ ดังนี้ ขั้นแผน การวางแผน โดยจะมีขั้นตอนดังนี้ ทู เอช จะเป็น H สอง ตัว ตัวแรก Highlight the Goal จะเป็นการวางแผนและกำหนดจุดมุ่งหมายของการเรียนรู้ให้ชัดเจน โดยครูชี้แจงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเข้าใจได้ง่าย เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ และกำหนดทักษะเป้าหมายที่ต้องการพัฒนา H ตัวที่สอง Hand on Learning เป็นการวางแผนกิจกรรมที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมกับสื่อวัสดุ อุปกรณ์ และสถานการณ์ต่างๆที่สมมุติขึ้นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ขั้น Do การดำเนินการ มีขั้นตอนดังนี้ ได้แก่ตัว A และตัว P ในตัว A Active Learning ก็คือการลงมือจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น ใช้กระบวนการคิด วิเคราะห์ ถามตอบ อภิปราย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันภายในกลุ่ม P Play Based Practice เป็นการเสริมทักษะคณิตศาสตร์ผ่านเกม หรือกิจกรรมที่สนุกสนาน เช่น เกมคณิตคิดเร็ว เกมการหารตามเวลา หรือกิจกรรมแยกกลุ่มเพื่อการแข่งขัน เพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการเรียน ขั้นเช็ค การตรวจสอบ หรือการประเมินผล P Problem Solving เป็นการตรวจสอบและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยให้ฝึกแก้โจทย์ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ที่หลากหลาย พร้อมทั้งวิเคราะห์วิธีคิดของตนเอง และผู้อื่น เพื่อสะท้อนระดับความเข้าใจ และการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาเชิงระบบ ขั้น Act การปรับปรุงหรือพัฒนา Y Yet to Improvement เป็นการใช้ผลสะท้อนและการประเมินเพื่อปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น ทั้งในด้านวิธีการสอน การใช้สื่อ กิจกรรม และกระบวนการวัดและประเมินผล โดยเน้นความยืดหยุ่นตามบริบทของผู้เรียน คุณลักษณะของการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ทู เอช Happy Math Model เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวคิดของ Active Learning และการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกำหนดคุณลักษณะของการเรียนรู้ผ่านคำว่า Math M A T H ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ดังนี้ M Meaningful Learning เป็นการเรียนรู้ที่มีความหมาย โดยเชื่อมโยงเนื้อหาคณิตศาสตร์กับชีวิตจริงของผู้เรียน เช่น การหารในการแบ่งสิ่งของ การคำนวณราคา หรือการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นความสำคัญของเนื้อหา และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ A Analytical Thinking เป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ และเหตุผล โดยเน้นให้นักเรียนได้ฝึกคิดอย่างมีระบบ การตรวจสอบขั้นตอนการคิด และการอธิบายเหตุผลทางคณิตศาสตร์ได้อย่างชัดเจน ผ่านกิจกรรมที่เน้นการตั้งคำถาม การใช้โจทย์สถานการณ์ และการแก้ปัญหาแบบหลากหลายแนวทาง T Teamwork and Technology เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ในลักษณะกลุ่มย่อย เพื่อการแลกเปลี่ยนแนวคิด ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม และการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ เช่น โปรแกรมคำนวณ แอปพลิเคชันเพื่อฝึกทักษะ หรือการใช้สื่อดิจิทัลประกอบการเรียน H Hands-on Learning เป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยเป็นการออกแบบกิจกรรมที่นักเรียนได้มีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น เช่น การได้ใช้สื่อของจริง แบบฝึกหัดที่จับต้องได้ การเรียนรู้ผ่านเกมคณิตศาสตร์ และการทดลองแก้โจทย์ปัญหาในรูปแบบต่างๆ ผลการดำเนินงาน หลังใช้นวัตกรรม ทู เอช Happy Math Model นี้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเกินคาด นักเรียน แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านเกณฑ์สูงกว่าเป้าหมายกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีความกระตือรือร้นและมีส่วนร่วม และครูผู้สอน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรยากาศในห้องเรียนเปลี่ยนไป นักเรียนมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น และมีความเริ่มรักในรายวิชาคณิตศาสตร์ ปัจจัยความสำเร็จ ความสำเร็จนี้จะมาจากการออกแบบกิจกรรมให้สนุก และเชื่อมโยงกับชีวิตจริง มีการเตรียมการล่วงหน้าเป็นอย่างดี และการสนับสนุนจากผู้บริหาร ผู้ปกครอง บทเรียนที่สำคัญก็คือ เด็กนักเรียนได้มีส่วนร่วมจริงๆ เขาได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมั่นใจมากขึ้น และครูก็ต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเช่นกัน การเผยแพร่และรางวัลที่ได้รับ ผลงานนี้ถูกเผยแพร่ทั้งในโรงเรียนและต่างโรงเรียน ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น เพจ เฟซบุ๊ก ของทางโรงเรียน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง อีกทั้งยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมาย ได้แก่ รางวัลครูคณิตศาสตร์ยอดเยี่ยม เอส อาร์ บี วัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเหรียญทอง รางวัลโครงงานคณิตศาสตร์ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันความสามารถด้านทักษะและกระบวนการคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่ ทู เอช Happy Math Model ไม่เพียงช่วยให้นักเรียนเข้าใจเรื่องการหารที่มีตัวหารสองหลัก แต่ยังสร้างทักษะ การคิด วิเคราะห์ ความมั่นใจ และความรักในวิชาคณิตศาสตร์ ดิฉันขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดนวัตกรรม ทู เอช Happy Math Model นี้ขึ้น และสามารถนำไปใช้ได้จริง ขอขอบคุณค่ะ